กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo Immortal เช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมมาดูส่องอันนี้ครับ พาทุกคนมาส่องอีเวนต์พิเศษครับดูครับ โอ้อีเวนต์อัปเดตมาล่าสุดเพียบเลยครับ ตั้งแต่วันนี้นะ ตั้งแต่วันที่ 21 นะ จริงๆอัปเดตวันที่ 21 ใช่ไหมแต่ผมน่าจะไม่ได้อัพคลิปวันนี้เราก็มีเนี่ยเดือนนี้มันเยอะมากโอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนสะสมเหรียญแล้วก็แลก reward พวกนี้นะครับเนี่ยการเล่นแม่งสนุกขึ้นตรงที่ว่าแบบมีอีเวนต์อะไรให้ลองนะครับนี้มี limit อย่างหนึ่งแล้วก็มาแลกอันนี้นะครับก็วิธีไปทำก็คือก็แค่คลิกแบบว่า complete random dungeon ก็ไปทำอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับอ๋อมัน reset 3วัน แต่ว่าถึงเดือน 10 เลยนี่เขียนเดือน 10 วันที่ 5 เนาะแต่ว่าต้องไปคำนวณพวกวันกันอีกทีนะครับเพราะว่าวันในเกมกับวันของประเทศไทยมันจะต่างกันโอเคแล้วก็ moon อันนี้ก็จะปกติอยู่แล้วถึงวันที่ 29 นะครับมันจะมี random มาทุกๆอาทิตย์นะพวกอันเนี้ยเดี๋ยวมันจะสลับไปสลับมาแบบว่าเหมือนมี buff พิเศษให้เราอะไรอย่างงี้เนาะโอเคแล้วก็จะมีอันนี้ Phantom อันนี้ดีอันนี้ดีเลยเป็นอันใหม่มัน bug หรืออะไรอะ <laughs> มันเป็นอันใหม่ไว้ทุกคนคือแบบว่าจะพูดว่าไงดีอะเป็น บอร์ดสุ่ม skin นะฮะซึ่งผมได้แค่สติกเกอร์กับอาวุธอันนี้มาซึ่งถ้าใครมีตังเติมนะครับก็สุ่มกันไปเลยทีเดียวแต่ทีเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันการที่เราอยากจะได้มันฟรีนี่มันต้องทำยังไงนะครับมีหลายอาชีพเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูโอ้โหเป็นไง skin แม่งโคตรสวยอันนี้ skin สวยจริง Demon Hunter อะไรอัปเดตอันนี้ยอมเลยนะโอ้โหดูดิ skin แม่งสวยจริง KF skin ดูโอ้โหสุดยอดอันนี้คือไฮไลท์ของการอัปเดตมาล่าสุดของเขาเลยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ถึงวันไหนมันยังไม่ได้เขียนบอกละเอียดเดี๋ยวผมดูดีๆก่อนมีบอกไหมอ๋อนี่ถึงวันที่10เดือน12นะครับก็เอ้ยวันที่12เดือน10มาวันที่12เดือน10นี่ มี replay ให้ดูกันด้วยใครว่างก็ไปดูกันนะครับว่าผมจะมาให้ดูพวกนี้พวกชุดเอาละกันเฮ้ยมัน bug เลยอะไรวะนี่การสุ่มแล้วมันได้นี้ด้วยครับได้กรอบได้อาวุธเสียเงินสุ่มเป็น orb สุ่มไปเรื่อยๆมันจะอัปเดตเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆกด10ครั้งอ่ะกด10ครั้งอ่ะมันจะ unlock ทั้งหมดเลยเนี่ยเขาจะเขียนได้ว่าใครได้ใครโชคดีได้ไปคือตอนแรกอ่ะผมสุ่มฟรีไปรอบหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าแบบ login วันอื่นมันจะสุ่มได้ฟรีหรือว่าอาจจะฟรีแค่ครั้งเดียวป่ะเพราะว่าจากที่มองแล้วอะครับเพราะว่ามันก็ต้องเติมสุ่มนะหรือไม่ก็เนี่ยหาเหรียญอันนี้มา Phantom Market สุดท้ายก็ซื้อ <laughs> หาเหรียญอันนี้มานะฮะ Currency นะฮะหาเหรียญอันนี้มาสุ่มนะครับโอเคส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เหมือนการชวนเพื่อนกลับมาเล่นปะก็ได้เหรียญได้อะไรมาแบบความเป็นพันธมิตรแล้วก็ได้รับรางวัลกับ Find Friend นะครับ recall ก็ไปเรียกเพื่อนกลับมาเล่นไปเรียกอันนี้เหมือนแบบว่าเพื่อกระตุ้นให้คนกลับมาเล่นนะครับอินไว้3คนนู่นนี่นั่นอ่ะฮะโอเค อีเวนต์ใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ช่วงนี้ใครที่ยังเล่นอยู่ก็ลองกลับมาดูกันได้นะครับหรือใครที่อยากกลับมาเล่นก็นี่ครับอีเวนต์เยอะแยะมากมายนี่ผมไปแอบเข้า clan เทเลทับบี้นะฮะ clan สุดโหดนะครับก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอัปเดตให้นะครับว่ามีอะไรแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเกี่ยวกับ clan หรือโอ้โชคดีวันนี้โชคดีไว้ได้อันเมื่อกี้เดี๋ยวผมไปดู currency ใหม่ก่อนโอ้เดี๋ยวนี้เติมมันก็ถูกลงเพราะว่าเติมแม่งมีแบบ limit time เติมให้ currency นะฮะ Phantom โอเคมันก็จะมีประมาณนี้เนาะเมื่อกี้ผมก็กดไปแล้วกดไออีเวนต์อันนี้ไปแล้วอีเวนต์อันนี้ดีมากผมชอบมากเลยเป็นแบบว่า Phantom Market นะครับแบบมีช่วงหนึ่งแบบว่ามี skin ให้สุ่มก็คือเอามาดูดเงินเรากันนั่นเอง โอเคแล้วเจอกันใหม่พันหน้า ผมมันมองไม่เห็นเต็มตัวนี่เดี๋ยวผมให้ดูเต็มตัว bug กระจุยเลยเป็นที่คอมกูหรืออะไรวะเนี่ยโอ้แต่มันเท่จริงนะครับทุกคนก็ควรจะมีนะครับสงสัยแม่ง bug ว่ะ skin อาวุธใหม่อย่างเท่นี่ขนาดแบบว่า bug จริงว่ะ นี่ขนาดแบบว่าผมสุ่มแบบได้ skin ฟรีมาอย่างเท่ขนาดนี้เลย โอ้แต่แม่ง bug จริงว่ะ bug ตัวลอย bug ตัวลอย bug ตัวลอยลอยไปไหนนะโอ้ skin แจกฟรีอะไรตั้งเยอะนี่ warp portal ก็มีนะฮะโอเคครับไปแล้วครับไปจริงแล้วขอหนีไปฟาร์มก่อนนะครับถ้าใครอยากทราบข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเกมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับว่าเดี๋ยวนี้เขามีอะไรกันแล้วอยากทำอะไรอะไรยังไงพูดบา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 โอ้โหของส้มเต็มเลยแต่ยังไม่ได้เป้าหมายที่เราอยากจะได้นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ